แบะขางอขาขึ้นแล้วรู้สึกตึงขาหนีบ ยืนนานแล้วปวดช่วงโคนขาด้านใน กล้ามเนื้อขาหนีบเริ่มตึงรั้งจากการที่เราขาดการยืดการ warm up ก่อนการเล่นกีฬา บางคนปัญหาพ่วงมาจากข้อต่อกระเบนเหน็บหลัง และลำตัวส่วนล่าง จึงมีแนวโน้มทำให้กล้ามเนื้อหุบขาด้านใน มีความตึงตัวเพิ่มขึ้นครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อ adductor longus ที่ถูกเลี้ยงด้วย obturator nerve จากเส้นประสาทหลัง L2-4 กระดูกเชิงกรานเมื่อขาดแรงช่วยจากกล้ามเนื้อจึง stabilize ไม่ดี เกิดความไม่มั่นคง เวลาเดินและยืนทรงตัว ลองทดสอบง่ายๆ ด้วย adductor squeeze test ที่ 45 องศาครับ จะมีแรงดันต่อกล้ามเนื้อขาหนีบค่อนข้างเยอะ งอเข่าสองข้าง หนีบม้วนผ้าขนหนู ดันหัวเข่าเข้ามาชนกันค้างไว้นะครับ ดูว่ามีเจ็บขาหนีบไหมครับ 5 ท่าออกกำลังกายไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ท่าที่ 1 Frog Stretch ยืดกล้ามเนื้อขาด้านใน นั่งบนเข่ากางขาให้กว้างๆ ให้หมุนปลายเท้าเข้าด้านในจะได้ไม่เจ็บเข่า แล้ววางแขนบนพื้น จากนั้นพยายามทิ้งก้นมาด้านหลัง และกดขาหนีบลงที่พื้นนะครับ จนกระทั่งเริ่มรู้สึกตึงที่ขาหนีบ ยืดค้างไว้ประมาณ 15-20 วินาทีครับ ท่าที่ 2 Copenhagen Plank ตั้งข้อศอกบนพื้น หาผ้ามารองข้อศอกด้วยนะครับ จะได้ไม่เจ็บ วางขาข้างที่ขาหนีบตึงไว้บนเก้าอี้ จากนั้นกดขาลงที่เก้าอี้ ดันตัวยกเอวขึ้นมาแล้วผ่อนลงนะครับทำประมาณ 12-15 ครั้งเท่าที่ไหวครับ ท่าที่ 3 Quadruple Lift Off ให้ตั้งคลานบนพื้น หาผ้ามารองที่เข่านะครับ ให้กางขาเหยียดเข่าตรง โดยยกเท้าขึ้นจากพื้นขึ้นมาในมุมสูงๆ ให้รู้สึกตึงที่ขาหนีบนะครับ หรือจะยกเท้าขึ้นบนเก้าอี้ก็ได้นะครับ ในมุมสูงๆเข้าไว้ทำ 12-15 ครั้งเช่นกันครับ ท่าที่ 4 lateral squat ให้ยืนกางขากว้างๆ ยิ่งกว้างยิ่งดี โดยพับสะโพกมาด้านหลัง ให้ย่อตัว squat ทิ้งน้ำหนักลงด้านข้าง อาจจะมีค้างตอนมุมท้ายๆ ให้รู้สึกตึงที่ต้นขาด้านในนะครับทำสลับซ้ายขวาครับ ท่าที่ 5 butterfly stretch with weight นั่งแบะขาประกบขอบเท้านะครับ จากนั้นพิงหลังกับกำแพง ใช้น้ำหนักกดลงที่เข่า เพื่อให้ขาด้านในถูกยืด หรือใครอยากจะก้มตัวไปทางด้านหน้า แล้วยืดกล้ามเนื้อขาหนีบก็ได้เช่นเดียวกันครับ ยืดค้างไว้ในจุดที่รู้สึกตึง 15-20 วินาทีนะครับ พยายามแบ่งเวลามาออกกำลังกายด้วยนะครับ ส่วนใครที่ทำเองแล้วยังตึงขาหนีบทักมาสอบถามที่ทางคลินิกได้เลยครับ